โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายหมอกนะครับ วันนี้อยู่กับผมการแนะนำเซตไอเทมนะครับ โอเคนะผมขอเปิดเพลงร่วมหน่อยครับ จะมาแนะนำเซตไอเทมตัวอะไรนะ เลื่อนสักครู่นะ โอเคนะครับ ขอกากบาทออกหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเซตไอเทมของ Bright นะครับ ใน patch ปัจจุบันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เข้าไปที่ rune นะครับ ไอเทมพลังแฝง โอเค Bright อยู่ในตำแหน่ง Bright นี่ครับ โอเค เราเข้าไปดูที่เซตไอเทมกันก่อนเลยนะครับ Bright นะสำหรับ Bright นะ โอเค เซตไอเทมจะประกอบไปด้วย รองเท้านะครับ แล้วก็ คีเซนติ ซีรีสติง แล้วก็เฟเรียทูธนะครับ แล้วก็กรงเล็บตีไวนะครับ แล้วก็เกาะเกิด โอเค เซตไอเทมแบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะไปใช้เซตไอเทมอันอื่นก็แล้วแต่นะครับ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นจากกรงเล็บเป็นMorning Star ก็ได้ ก็แล้วแต่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับ นี่นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์หรือตามรูปเกมนะครับ ผมจะเอาออกให้ดูอีกทีนะ แล้วก็จัดให้ดูอีกทีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอออกสักครู่นะ เดี๋ยวเอาออกให้ทุกคนเห็นด้วย นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นคือ รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าตีไวมาก่อน รองเท้าตีไวนะครับ แล้วก็ ดาบ คริติคอล ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าไบค์ขาดคิไม่ได้นะครับ ถ้าขาดคิไปนี่ก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่ แล้วก็ชิ้นที่3ซีรีส์สติง ช่วยเรื่องความเร็วโจมตีด้วยนะครับ ความเร็วโจมตีนะครับผม แล้วก็บวกอัตราคีอีก 25 นะ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะออกสำคัญเลยคือ ถัดจากชิ้นที่3แล้วก็จะเป็น Furious Tooth รีบ burst damage เลย หรือว่าเปลี่ยนจาก Furious Tooth เป็น ดาบสีฟ้าก็ได้ถ้าไม่อยาก เซต burst damage แบบเต็มตัวหรือว่าเป็น damage เน้น DPS เป็นซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำว่าให้เอา ดาบแดงดีกว่า ดาบแดงดีกว่าครับ ดาบแดงเน้น burst damage ไปเลยนะครับ แล้วก็ ชิ้นที่ 5นะครับ ชิ้นที่ 5ผมจะออกเป็น ชิ้นที่ 5จะออกเป็น เจาะฟ้านะครับ เน้น damage แบบจ๋าๆแล้วก็ ชิ้นที่ 6นะครับ จะออกเป็นทางด้านของ เกาะเกิดนะครับ หรือ Blade of Infinity นะครับ จะเซตเป็นประมาณนี้ <coughs> ก็ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเซต burst damage ของผมเองนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ไปดูที่ พลังแฝงก็เป็น Howler Verdict นะครับ ก็จะเป็นพลังแฝงทางด้านนกกระจิบเอาไปจิกจิกเขานะครับ เวลาความเร็วโจมตีเราเยอะๆเนี่ย จะออกมาในทุกๆ 5 วินาทีนะครับ มาจิกครับ แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็ damage เจาะเกราะนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่เป็นลด cooldown นะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น พลังแฝง heal หรือว่า heal นะครับ แล้วก็ Gunslinger นะครับ Gunslinger หรือใครจะเอาอย่างอื่นไปก็ได้นะครับ ผม ไม่ขัดเพราะแบบว่ามันเล่นได้หลายสาย มันเล่นได้หลายพลังแฝงนะครับ แล้วไปดูที่ rune เป็น signature เลยคือ rune ความเสียหายคิ 36% นะครับ สีแดง 10 เม็ด สีม่วง 10 เม็ด ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ กับพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ rune สีเขียว 10 เม็ดครับ อันนี้จะช่วยเรื่องเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะบวก 64% นะครับ พลังโจมตีบวก 0.9 AD นะครับ เป็นโบนัส AD นะ โอเคครับ ถ้าใครจะไปปรับใช้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ ผมก็ไม่ขัดนะว่าเอาไปปรับใช้มันเล่นได้หลายสายหลาย rune ครับ แต่หลักๆที่ผมใช้จะเป็น rune เน้น damage ซะมากกว่านะ damage คีตรงช่วง late game เพราะผมต้อง ใช้ในการ นั่นบางอย่าง มันใช้ตอน late game ได้นะ มันเอาพูดตามตรงเลยว่ามันใช้ตอน late game ได้ดี มันใช้ตอนขึ้นบ้านได้ late game ได้ต้นกลาง late ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ครับก็เป็นเซตคร่าวๆของBright นะครับ ในการไต่ rank เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ หรือถูกใจคลิปนี้เอาไปเป็นแนวทางได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
Tell me I'm right, tell me I'm wrong, tell me I'm weak, tell me I'm strong.
สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอตัว ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม
I'll take a hit to the soul and move on.
ถ้า ใครอยากจะให้แนะนำ
I know that everything I do is wrong, yeah.
รูนไอเทม พลังแฝงของตัวไหนก็คอม
You don't know shit about me, you don't know shit about me.
เมนต์ใต้ล่าง
Nah, nah, I'm falling down on my knees, looking to heavens I see.
คลิปนี้ ได้นะครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะ ครับ สัก 200 ไลค์นะ
Your eyes are clouded from feelings too strong.
ครับผม โอ เคนะครับ
My legs are weak from always moving on.
ขอตัวลาไปก่อน
You come back hard in my mind every song.
สวัสดีครับ
We used to sing, but now I sing along.